สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันทุกเช้านะคะกับปูเป้พักนันในช่วงประเด็นสังคมค่ะคุณผู้ชมคะในหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมานะคะช่วงประเด็นสังคมเราได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ป่วยมะเร็งหรือองค์ความรู้เกี่ยวกับมะเร็งมากมายนะคะทั้งนี้เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบกำลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งทุก ๆ ท่านค่ะเพราะเรารู้ดีว่าการที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยนะคะนอกเหนือจากการที่จะต้องไปดูแลรักษาตนเองกับคุณหมออย่างเคร่งครัดแล้วกำลังใจให้กับผู้ป่วยรวมไปถึงกำลังใจให้กับผู้ดูแลนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะและวันนี้นะคะเป้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งโครงการดีๆเพื่อผู้ป่วยมะเร็งนั่นก็คือโครงการที่ชื่อว่าสมุดบันทึกพิชิตมะเร็งค่ะซึ่งเป็นโครงการโดย Art for Cancer by Irene วิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะที่ได้จัดทำสมุดบันทึกพิชิตมะเร็งจำนวน 20,000 เล่มแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศถึง 21 โรงพยาบาลด้วยกันค่ะสมุดบันทึกนี้จะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งอย่างไรไปติดตามเรื่องนี้ด้วยกันเลยค่ะ
โรคมะเร็งเป็นโรคที่มีอัตราการเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของคนไทยต่อเนื่องมา 10 ปี ในทุกๆ 6 นาทีจะมีคนไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง เฉลี่ย 9 คนต่อชั่วโมง เท่ากับวันละ 230 คน หรือ 84,073 คนต่อปี ปัจจุบันมีผู้ป่วยมะเร็งใหม่วันละ 381 คน หรือ 139,206 คนต่อปี และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อผู้ป่วยถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง สิ่งแรกที่เขาจะต้องเผชิญหน้าก็คือ ความสิ้นหวัง หดหู่ ท้อแท้ ความกังวลในการรักษา หลายๆ คนกลัวการรักษาจนถึงขั้นปฏิเสธการรักษา แล้วก็ยังมีผู้ป่วยมะเร็งอีกมากมายค่ะ ที่ขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับมะเร็ง มีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับโรคมะเร็ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นปัญหาที่สำคัญมากๆ ที่ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทย มีอัตราการเสียชีวิตที่สูงขึ้น รวมถึงส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยค่ะ
ด้วยเหตุนี้เราจึงเชื่อว่าหากผู้ป่วยเรียนรู้วิธีการรับมือกับมะเร็งใหม่ด้วยความหวังและกำลังใจที่ดี มีความรู้ที่ถูกต้องในการปฏิบัติตัวและดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม ก็จะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเพิ่มอัตราการรอดชีวิตให้กับผู้ป่วยมะเร็งไทยได้
สำหรับโครงการสมุดบันทึกพิชิตมะเร็ง ฉบับปรับปรุงในปีนี้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ความตั้งใจของทีมงาน Art for Cancer ทุกๆคน รวมถึงออยเองค่ะ ที่ปัจจุบันเป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะที่ 4 ที่มีมะเร็งลุกลามไปหลายจุดในร่างกาย ออยก็ผ่านการรักษาโรคมะเร็งมา 10 กว่าปีแล้วนะคะระหว่างที่รักษาเราก็เจอทั้งอุปสรรคปัญหาความกังวลต่างๆ ซึ่งเราก็ได้รวบรวมประสบการณ์เหล่านั้นที่มีคุณค่าในการที่จะส่งต่อความรู้ความเข้าใจ กำลังใจความหวังรวมถึงแนวทางในการที่จะรับมือกับโรคมะเร็งอย่างเป็นระบบให้กับเพื่อนๆผู้ป่วยรวมถึงผู้ดูแลได้รู้แนวทางในการรับมือกับมะเร็งแล้วก็พิชิตมะเร็งไปด้วยกันค่ะ
โดยเรามีเป้าหมายคือ ผู้ป่วยโรคมะเร็ง 20,000 คนทั่วประเทศไทย ได้รับมอบสมุดบันทึกพิชิตมะเร็ง เพื่อให้พวกเขามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องใหม่ เกี่ยวกับการรับมือกับโรคมะเร็งแบบองค์รวม และมีผู้ป่วยโรคมะเร็ง ผู้ดูแล และคนทั่วไปในสังคมจำนวนอย่างน้อย 1 ล้านคนทั่วประเทศ เข้าถึงข้อมูลความรู้เกี่ยวกับมะเร็ง ผ่านกิจกรรมของโครงการ
ก็สำหรับประโยชน์ของสมุดบันทึกพิชิตมะเร็งเล่มนี้นะคะ สิ่งที่จะช่วยผู้ป่วยได้ก็คือช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็เพิ่มอัตราการรอดชีวิตให้กับผู้ป่วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่สมุดบันทึกพิชิตมะเร็งเล่มนี้จะช่วยเปลี่ยน ให้กับผู้ป่วยมะเร็งก็คือ เปลี่ยนที่1ก็คือเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ทัศนคติใหม่ในการรับมือกับมะเร็งด้วยพลังบวกค่ะ เปลี่ยนที่2คือการเปลี่ยนมุมมองในการรักษามะเร็งด้วยการวางแผนการรักษาอย่างเหมาะสม เปลี่ยนที่3ก็คือการเปลี่ยนมุมมองความรู้ใหม่ในการที่จะปฏิบัติตัวและดูแลตัวเองอย่างถูกต้อง และในส่วนสุดท้ายค่ะ สมุดบันทึกเล่มนี้ก็จะช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลแบบองค์รวมทั้งกายและใจ เพื่อให้ผู้ป่วยได้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งในการเข้าสู่การรักษา รวมถึงสามารถพิชิตมะเร็งไปได้ด้วยสมุดบันทึกเล่มนี้ค่ะ
สำหรับสมุดบันทึกพิชิตมะเร็งฉบับปรับปรุงปี 2565 นี้นะคะ เราก็ได้เพิ่มเติมความรู้ตั้งแต่เรื่องของการตั้งสติค่ะในการรับมือกับโรคมะเร็งนะคะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งใหม่นะคะ ที่รู้ว่าเป็นมะเร็งก็จะได้มีสตินะคะ แล้วก็รู้วิธีการรับมือกับโรคมะเร็งนะคะ อย่างถูกต้อง 2 ค่ะ การให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะคะ รวมไปถึงวิธีการดูแลตัวเองนะคะ เริ่มตั้งแต่ก่อนเข้าสู่กระบวนการรักษาค่ะ ระหว่างการรักษาและหลังการรักษานะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยนะคะ สามารถดูแลแล้วก็ปฏิบัติตนนะคะ ได้ถูกต้องไปตลอดเส้นทางการรักษาค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังเพิ่มความรู้ในเรื่องของวิธีการรักษาใหม่ ๆ ค่ะ เพื่อให้ผู้ป่วยได้ทราบว่าในปัจจุบันนี้นะคะ มีวิธีการรักษาโรคมะเร็งหลากหลายวิธีด้วยกันนะคะ ซึ่งทำให้คุณภาพชีวิตผู้ป่วยดีขึ้นนะคะ โดยเราได้รับการสนับสนุนความรู้นะคะ จากบุคลากรทางการแพทย์ และผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆนะคะ มาให้ความรู้ในเล่มนี้เพื่อให้ผู้ป่วยและผู้ดูแลสามารถปฏิบัติตนและมีความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งอย่างถูกต้องนะคะ
ค่ะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งทุกๆคนนะคะที่ได้รับสมุดบันทึกพิชิตมะเร็งนี้ไปอยู่ในมือนะคะอยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความตั้งใจกำลังใจที่เราตั้งใจส่งให้กับทุกๆคนนะคะทั้งจาก Art for Cancer เองออยเองรวมถึงผู้สนับสนุนพันธมิตรทุกๆคนเลยค่ะที่อยากจะส่งเป็นพลังใจก้อนโตๆเลยนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยมะเร็งทุกคนสามารถพิชิตโรคมะเร็งไปได้ซึ่งเราเข้าใจนะคะว่าช่วงเวลาที่รักษาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยากๆแต่ถ้าเรามีกำลังใจนะคะมีความหวังแล้วก็มีความรู้ที่ถูกต้องรวมถึงมีพวกเราอยู่ตรงนี้ที่ให้กำลังใจทุกคนนะคะก็เชื่อว่าไม่ว่ามะเร็งจะร้ายแค่ไหนทุกคนก็จะผ่านมันไปได้ค่ะก็ในมุมมองของออยนะคะแล้วออยก็เชื่อว่าผู้สนับสนุนที่สนับสนุนเราก็คงเห็นถึงความสำคัญของโครงการนี้นะคะเราก็มุ่งหวังแล้วก็คาดหวังว่าจะมีโครงการนี้ต่อยอดไปอย่างยั่งยืนในทุกๆปีนะคะในการที่จะแจกจ่ายสมุดนี้รวมถึงส่งต่อองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์นี้ให้กับผู้ป่วยมะเร็งไทยค่ะแล้วเราก็คาดหวังนะคะว่าเราจะได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประชาชนทั่วไป ที่สำคัญนะคะคนที่ได้รับประโยชน์ตรงนี้ก็คือผู้ป่วยมะเร็งแล้วก็ผู้ดูแลถ้าใครมองว่าโครงการของเราเป็นประโยชน์ก็อยากให้เป็นกระบอกเสียงค่ะแล้วก็ช่วยสนับสนุนให้ Art for Cancer สามารถทำโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ
เมื่อเราคิดถึงโรคนี้ค่ะ ก็จะมีความกลัวระดับหนึ่งเลย เพราะว่าสาเหตุของมันหรือว่า outcome ของมันมันไม่ได้เป็นอะไรที่ 100%มันไม่แน่ไม่นอน ไม่ว่าเราจะเผชิญอะไรในชีวิตของเราอะที่มีความ uncertainty สิ่งนั้นอะ ความไม่แน่นอนอะมันก็จะสร้างความกลัวในตัวเรานิดนึง แต่ว่า เนื่องจากเรารู้ว่าโรคมะเร็งเป็นโรคที่คนเราศึกษาแบบหนักแน่นมาก มียาแล้วก็เทคโนโลยีที่พัฒนาเรื่อยๆเลย แล้วก็การที่เราสามารถได้ยินถึง story คนอื่นนะคะที่ต้อง เคยมาเดินเส้นทางนี้มาก่อน แล้วก็ผ่านมันได้ สามารถสู้โรคนี้ได้แบบสำเร็จ แล้วก็มี support system ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ support หรือว่า support แบบ planner อันนี้เลยค่ะ ทำให้ รู้สึกกลัวน้อยกว่า เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนค่ะ รู้สึกว่ามันมีความหวังจริงๆ เรามี support system จริงๆ ที่สามารถ พาเราหรือว่าคนที่เรารักเมื่อต้องเผชิญกับโรคนี้ค่ะ ไปในทางที่ดี ไปในทางที่สร้างกำลังใจให้เรา สามารถผ่าน แล้วก็สู้โรคนี้ได้ อย่างดีค่ะ ก็เลยณตอนนี้รู้สึกไม่กลัวเหมือนเมื่อก่อน ตอนเรานึกถึงโรคมะเร็งค่ะ เมียขอส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็เป็น หนึ่ง support system ของทุกๆท่านที่ต้องเผชิญแล้วก็สู้กับโรคมะเร็ง เมียอาจจะไม่ได้เข้าใจ ลึกถึงความยากลำบากทุกวันที่คุณต้องเผชิญกับโรคนี้ แต่แค่ อยาก เป็นหนึ่งเสียงที่บอกว่าชีวิตของคุณสำคัญมาก ไม่ใช่แค่สำหรับคนที่รักคุณนะคะ หรือว่าคนที่อยู่รอบข้าง ที่อยากเห็น คุณสามารถสู้โรคนี้ได้ แต่ว่าในประเทศไทยเราเองค่ะ มีประมาณ130,000กว่าคนที่ติดโรคมะเร็งทุกๆปี หรือว่าทุก2 นาทีมี1คนที่จะรับข่าวว่ามีมะเร็ง เพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ต่อ คุณต้องรอด คุณต้องพ้นสิ่งนี้ให้ได้ เพื่อมาช่วยเป็นกำลังใจให้กับคนต่อๆไปนะคะ แล้วก็ช่วยเล่าเรื่องเส้นทาง journey ที่คุณได้ประสบกับโรคนี้สำหรับคนต่อไปสำหรับคนในสังคมของเรานะคะ จริงๆ แล้วก็สำหรับ คนที่คุณรักหรือว่ารักคุณก็ lots of love to you. I know it's very very hard. ส่งกำลังใจค่ะ มาริยาขอเชิญทุกๆท่านนะคะ มาช่วยร่วมสมทบทุนการพิมพ์หนังสือสมุดบันทึกพิชิตมะเร็งนะคะ บวกกับกิจกรรมต่างๆที่ Art for Cancer ได้จัดให้กับผู้ที่ต้องสู้กับโรคมะเร็ง การ support เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะเผชิญวิกฤตอะไรในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น ช่วยมาโชว์ support ให้กับคนที่ต้องมาสู้กับโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ช่วยแชร์โครงการดีๆจาก Art for Cancer เพื่อที่จะสร้างความรู้ให้กับทุกๆท่านที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคมะเร็ง แล้วก็กิจกรรมต่างๆ แล้วก็วิธีการ support ได้นะคะ ก็ come on in and show your support ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อหัวใจใหญ่กว่าความกลัว ความเข้มแข็งอยู่เหนือความกังวล Everything is possible อะไรอะไรก็เป็นไปได้นะคะ กลับสู่ลมหายใจแล้วไปต่ออย่างมีพลังค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่อยู่ในสมุดบันทึกพิชิตมะเร็งเล่มนี้นะคะ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ มีผู้ป่วยมะเร็งที่บ้านอยากจะได้สมุดบันทึกเล่มนี้เอาไปไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้าไปได้ที่ Art for Cancer ค่ะ และนอกจากนี้ถ้าว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสนับสนุนสมุดบันทึกพิชิตมะเร็งเล่มนี้ สามารถที่จะติดต่อเข้าไปได้ หรือว่าบริจาคเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ thejai.com ตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่นี้นั่นเองนะคะ มาร่วมกันส่งกำลังใจดีๆให้กับผู้ป่วยมะเร็ง เพราะมีคนบอกว่าถ้าหากว่าบ้านไหนมีผู้ป่วย1คน นั่นหมายความว่าทั้งบ้านทุกคนก็ป่วยเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นมาเป็นกำลังใจให้ทั้งผู้ป่วยและก็ผู้ดูแลผู้ป่วยร่วมกันนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆค่ะ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมเช้านี้ในช่วงประเด็นสังคม